มันเป็นเหมือนกับนรกบนดินเลย เข้าใจนะว่าแกรักอาณาจักรของแก ฉันก็รักอาณาจักรของฉันเช่นกัน ถ้าฉันไม่ฆ่าแก ฉันก็จะตายมันเลยเกิดสงครามขึ้น สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Stronghold Crusader เกมดีมีภาษาไทยครับ ในวันนี้อยู่กับโหมดการปะทะหรือว่ากำหนดเองเช่นเคยฮะ และก็ผมจะมาทรมานตนเองด้วยการถูกลุม 4 ต่อ 1 ด้วย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า แต่จะพยายามสู้ให้เต็มที่กันละกันนะ เอาจริงเนี่ยก็รู้สึกประหม่ามาก แต่ก็อยากจะมาท้าทายดูนะครับ เล่นธรรมดาเนี่ยมันก็เก่าๆแล้วใช่ไหมล่ะ ก็เลยแหวกซะเลยนะครับ ด่านเนี่ยตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาด่านที่ balance แต่ balance มันดูจืดเกินไปศัตรูเนี่ยก็เดี๋ยวสุ่มเลยละกันนะครับ นี่ทีมหลอดก็จะเป็นทีมแดงแบบนี้ไปครับ นี่คือฝั่งตรงข้ามเรานะ ทรัพยากรเริ่มต้นเอาเป็นเรา 10,000 เขา 10,000 จริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องแฟร์ๆด้วยการใช้เรา 40,000 เขา 3,000 เว้ย <laughs> อันนี้ไม่ถึงเงินนะ แต่ก็ธรรมดาละกันครับ ได้อยู่แบบนี้ let's go สู่สงคราม คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่านี่คือครั้งแรกในการทำนะครับ ผมไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลย ก็มันเป็นความท้าทายมาก เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะ สร้างเป็นที่เก็บอาหารที่เก็บทรัพยากรทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็นตลาดเลย ตามด้วยบ้านคนครับ จะได้มีประชากรเนี่ยออกมาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ แล้วก็สามารถขูดรีดภาษีจากเขาได้ไง หรือไม่เนี่ยเราอาจจะเอาเขาไปเป็นแค่ทหารก็เพียงพอแล้วเอาล่ะเท่านี้เพื่อให้ประชากรออกไวขึ้นครับ ต้องมีโบสถ์เลย แล้วก็ปัจจัยเรื่องของความประทังความหิว ก็ต้องเป็นแอปเปิลครับแอปเปิลนี่ขึ้นง่ายขายไวนะเหมาะในการก่อสร้างระยะยาวนะครับ เราสามารถสแปมเขามาขายได้เรื่อยๆเลยนะ ข้างบนนี้เหมือนจะตันแล้วหรือเปล่าเนี่ย อีกหนึ่งแห่งยังได้อยู่ครับทางฝั่งซ้าย
Can't place that there, my lord.
รีบก่อน เพราะว่า ถ้าไม่รีบเนี่ย AI มันอาจจะมาจับจองได้ไง เอาละการสร้างอาจจะเป็นป่าล้อมเมือง คือในชีวิตจริงเนี่ยอย่าหาทำแบบนี้นะครับ เพราะเราจะไม่เห็นการเคลื่อนไหวในป่าใช่ไหมมันจะบอดมากเลย แต่ในเกมมันแพนกล้องได้ มันซูมเอาซูมออกได้ <laughs> ก็เลยทำได้นะครับผมทีนี้ต่อไปเรื่องของความมั่นคงทางทหารเราครับ เป็นแคมป์ทหารรับจ้างกับแคมป์เบดูอินเลย แล้วก็เดี๋ยวทหารเบดูอินยังก่อนเอาเป็นอาหรับรับจ้างครับ
Recruits needed, sire.
ทหาร archer ระบบป้องกันพื้นฐานผมคงจะต้องมีป้อมเอาไว้สักราวๆ3แห่งนะ เป็นป้อมขนาดใหญ่ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา archer เนี่ยประจำสถานีรบขึ้นไป อย่างเช่นแบบนี้เป็นต้นครับ ออกมาอีก
Recruits needed, sire.
ไม่เคยพอครับ archer เรา แล้วก็เพื่อให้ archer ยิงแรงมากขึ้น เราอาจจะต้องมีการวางถางเพลิง กระถางเพลิงครับ ออกมาอีก archer
Granary is
แค่นี้ระบบป้องกันภัยพื้นฐานเนี่ยเราก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะ ฝั่งซ้ายโอ้ย ตรงนี้ ผมว่าเราสามารถไปปาไฟใส่มันได้นะ ให้เป็นคล้ายๆกับว่าทะเลเพลิงยังไงอย่างนั้นแค่ลูกดอกไฟของเราไม่เพียงพออยู่แล้วครับ ดูซิว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะ
نمشي بتأني.
และเบิร์นได้เผาเลยชำระล้างมันด้วยเปลวไฟจากอัลลอฮ์ครับ คือผมไม่ได้มีเจตนาในการที่จะใช้ไฟเนี่ยฆ่าคนนะแต่ไฟเนี่ยมันจะทำหน้าที่ของมันเองด้วยการเผาผลาญครับ ใครที่ไม่ศรัทธานอกรีต <laughs> ก็จะโดนไฟเผา
نمشي بتأني.
<laughs> นี่คำพูดนี่มันสงครามศาสนาหรือเปล่าเนี่ย ก็ใช่นี่บอกว่านี่เกม Stronghold Crusader นั่นเอง คงเดินหน้ามาต่อเนื่องครับ คนงานนี่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปด้วยส่วนในว่าไฟกำลังคลุกรุ่นอยู่ในพื้นที่ครับ ข้างบนเป็นไงบ้างเนี่ย ข้างบนก็มีคนมาหาเราเหมือนกันนะครับ แต่กันนั้นก็ไม่พ้นสายตาอาหรับ archer เราอะโอเค เขาบอกว่าอาหารผมเต็มแบบเต็มเหยียดเลยครับ ฉะนั้นเราจะมาสร้างเป็นที่เก็บอาหารเพิ่ม เดี๋ยวก็เอาอาหารไว้ขาย เรามีทรัพยากรไม้พอหรือเปล่าเนี่ย ไม้ไม่ค่อยพอครับ ผมว่าเราซื้อไม้มาแล้วก็ไปหาตัดไม้เพิ่มกัน ข้างบนนี้ข้างๆนี้ โอเคเรียบร้อยครับ ยังคงดานหน้าเข้ามาต่อว่ะ นับถือในความห้าวหาญจริงๆ พวกบ้านี่ และเมื่อเพลิงมันค่อยๆดับลงใช่ไหมครับ ถึงเวลาของเราในการที่จะแสดงความก้าวร้าวบ้างแล้ว ผมจะไม่อยู่เฉย ผมจะไม่ถูกคุกคามอยู่ฝ่ายเดียว ผมจะไปขยี้มันบ้างครับด้วยการใช้ Demolisher 10 คน Demolisher เนี่ยมันเก่งในการทุบสิ่งก่อสร้างโคตรๆแต่สู้ระยะประชิดอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ <laughs> แล้วก็ตามด้วยนักดาบอาหรับ Arabian Swordsman ว่ะ ผมเข้าใจนะว่ามาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีคนคิดในหัวแบบตังหงิดตังหงิดอยู่ว่าเอ้ยระบบป้องกันบ้านนี่มันแปลกๆมันจะเอาอยู่ทำไมไม่สร้างกำแพงล้อมเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยวะหรือไม่ก็ขุดคูคลองกันไว้ก่อนอะไรเงี้ย คือเราทำบ่อยแล้ว ผมไม่อยากให้มันซ้ำจำเจเหมือนก่อนๆนะครับเราก็เลยฉีกเลยไงและอย่างเราเป็นเบดูอินทหารรับจ้างนะเราก็เล่ร่อนมั่วบางงานของเราไปเรื่อยนะครับ <laughs> คืออยากเล่นอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆจะได้มีความหลากหลายเพิ่มนะครับไม่ได้อยากอยู่ในกรอบเก่าๆซ้ำๆพลทหาร archer รบกวนออกมาอีกครับไม่พอ เพราะมันไปป่วนเราข้างบนนั่นน่ะ ในป่านะ <laughs> แทรกซึมทำลายสิ่งก่อสร้างแล้ววางสิ่งก่อสร้างใหม่เป็นของพวกมันครับพวกนี้มันเกรียนจริงๆเงินเราหมดแล้วนะครับเดี๋ยวขายอาหารกินก่อนก็ได้อะไรที่ไม่ใช้ก็ขายทิ้งไปครับอาณาจักรเราเป็นอาณาจักรมังสวิรัตินะครับ ใช่เรากินมังสวิรัติกัน <laughs> กินแค่พวกพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรแบบนี้เนื้อนี่คือปฏิเสธนะครับผม เอาละ Arabian Swordsman ก็ต้องออกมาต่อแล้วเดี๋ยวขายใหม่จะเอาไปเอาเป็น นักปาเฟิงเหมือนเดิมครับขาย อันนี้ Arabian Swordsman กี่คนแล้ววะเนี่ย Arabian Swordsman จะมี29คนครับไม่เพียงพอเราต้องมีปริมาณมากกว่านี้แล้วก็ archer ติดไปครับ ทุกคนพร้อมหรือไม่ ยานตราทัพได้อุ้ยมีหน้าไม้มาว่ะ เดี๋ยวรอเคลียร์หน้าไม้ก่อนแล้วค่อยไปใหม่เพราะหน้าไม้มันอันตรายเหมือนกันครับ มันสามารถเจาะเกาะได้สบายๆเลย Protector Defender มันร้ายกาจไง ทุกอย่างเป็นไปตามต้องการแล้ว เดินหน้าได้ สั่งย่านตราทัพนะครับ อาจจะเสี่ยงหน่อยแต่พลปืนไฟนี่รอก่อนนะ ผมไปถึงพลปาไฟครับชอบติดเรียกปืน <laughs> รอก่อนเพราะว่าถ้าเขาไปปาไฟแบบมั่วซั่วเนี่ยมันอาจจะทำให้เราผิดพลาดได้หรือไม่ก็ผิดแผนครับอารวาสเงินเป็นพันแล้วครับเป็นพันนี้อาจจะเอาไปสร้างเป็น Swordsman ต่อ ลุยแล้วโว้ยพลอูฐลุย เป้าหมายคือทำลายโครงสร้างทางระบบป้องกันเขาก่อนครับ archer ยิง หน้าไม้อะไรเงี้ยว่าเจาะเกาะยิงแรงแล้วนะครับทางฝั่งขวามือของป้อมเนี่ยยังมีตัว Ballista Scorpion ไว้ยิงเจาะเกาะแรงกว่าเดิม2เท่าอีกอะ นี่แหละจะเป็นตัวสังหารเราที่ดีมากๆเลยแล้วก็ต้องรีบเข้าสู่เป้าหมายให้ไวที่สุดครับ ถล่มประตูสำหรับ Demolisher เลือดหายเป็นข้อๆไวมากๆสลามอะลัยกุม บุกเข้าไป มีการต่อต้านแต่เป้าหมายคือ ไอ้คริสเตียนข้างนั่น ขึ้นมาแล้ว และอาณาจักรกางเขนศักดิ์สิทธิ์ก็พังทลายด้วยฝีมือเรา <laughs> ในเวลาไม่ถึง10 นาทีครับเราปราบมันแล้วนะ ซึ่งเป็นเหมือนอาณาจักรที่ขวางกั้นเราหนักมากๆไง
A message from the Sentinel. No armory built.
ทำให้เราทำมาหากินยากด้วยนะครับแล้วพอมีเขตทำมาหากินเนี่ยเราก็จะกอบโกยเลยครับ หินจะเป็นสินค้า
Can't place that there, my lord.
ส่งออกหลักของเรานะเด็กๆถอยไปก่อนครับผมเด็กๆผมว่าถ้าเราวางแม่นๆหน่อยเนี่ยอาจจะได้ประมาณ4ที่เลยนะ ตรงเนี้ย ใช่ปะ4เลยว่ะ <laughs> วางขายเลยครับอ่ะระหว่างนี้นะ
مستحيل.
ทหารของเราครับ
نمشي بتأني.
คุณผู้ชมโอ้โหนี่มันเหมาะในการลอบวางเพลิงยิ่งนักพล archer มันทำอะไรเนี่ย ส่งทหารไปครับไปสู้กับมันก่อน ฆ่ามัน สกัดกั้นให้พลปาเพลิงของเรานั้นสามารถที่จะไปลอบวางเพลิงมันได้ครับ
Play with
สกัดไว้ก่อน ระหว่างนี้ที่บ้านเป็นไงบ้างเนี่ยอาหารแล้วยังไม่ค่อยขึ้นรอหินไปขายก่อนแล้วกันนะครับระหว่างรอหินนี่
أمركم.
เราก็จะมาอาละวาดให้วอดวายไปเลย
مولاي.
เราจะมาใช้ยุทธวิธีการลบเลื้อนๆแบบเขมรกันครับก็คือการลอบกัดนั่นเองเขมรเนี่ยมันลอบวางกับระเบิดใช่ไหมล่ะแต่เราลอบวางเพลิง
لنذهب. نمشي بتأني.
เผา เนี่ยสะใจกว่ากันเยอะ
مستحيل. مستحيل.
เผามันให้หมด
مستحيل. لنذهب. مستحيل.
Sheriff แห่งนอตติงแฮมมีโบสถ์อยู่ตรงนี้มันเป็นโบสถ์ของศาสนาจักรครับฉะนั้นเนี่ยเราไม่พอใจไงเราร้อนเราหัวร้อนมากจึงต้องเผาต่อไปครับ ปล่อยไฟทำหน้าที่ของไฟไปก่อนนะแค่นี้มันก็ไม่ได้มีใครเนี่ยออกมาทำงานเพื่อส่งเสริมให้อาณาจักรนั้นเจริญก้าวหน้าขึ้นแล้วครับเราขัดขวางมันได้ มันเป็นเหมือนกับนรกบนดินเลยทางฝั่งซ้ายมีคนพยายามจะดับไฟอยู่ครับพลเมืองดีเหรอ เข้าใจนะว่าแกรักอาณาจักรของแกฉันก็รักอาณาจักรของฉันเช่นกันถ้าฉันไม่ฆ่าแกฉันก็จะตายด้วยฝีมือของแกยังไง มันเลยเกิดสงครามขึ้น ส่งคนก็ไปเผาอีกเรื่อยๆครับ อ่ะระหว่างการรอให้มันแผดเผา scorched earth อะไรเงี้ยแผ่นดินเผาไหม้เราสามารถเอาเวลาตรงเนี้ยที่มันไม่บุกเราครับไปซ่องสุมกำลังไงโอ้ข้างหลังนี่โดดเหมือนกันเนี่ยเห็นนะ หุย คือไม่มีใครยับยั้งมันได้แล้วนะครับ ร้ายกาจจริงๆพลปาเพลิงผม โดยเฉพาะตรงเนี้ยเหมือนนรกยังไงอย่างนั้นเลยอะ โอเคเดี๋ยวผมขอขายของเพื่อซ่องสุมกำลังก่อนแล้วกันนะครับแล้วเราจะมารวมพลที่ไหนรวมพลที่นี่ไงล่ะ ดูเหมือนกับว่าเพลิงคลั่งเนี่ยได้สงบลงไปแล้วนะครับมันสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แต่มันก็ว่าจะมีเพลิงคลั่งรอบใหม่มาครับเพราะมันถือว่าเพลิงจะมาล้างแค้นผมหรือเปล่าวะเนี่ย ทำท่าคือใช่มากสำหรับตัวกาลิบนะครับแต่จริงๆนะด้วยศักยภาพที่ผ่านมาของ archer ของเราเนี่ยน่าจะสามารถรับมือมันได้นะครับ เพราะว่าพลก่อนหนักที่มาเยอะกว่านี้เราก็สามารถสู้มันได้ กับไอ้แค่พวกทาสอลังชางถือคบเพลิงเนี่ยไม่ขนามืออยู่แล้วนะฮะอย่ากันนั้นเลยครับ Demolisher ไปทุบมันให้เกลี้ยง
أعيش في خدمتكم.
นี่จะเป็นวาระสุดท้ายของแกทุบ
جاهزون للتدمير.
เนี่ย คือทุบง่ายกว่าการก่อสร้างอีกครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวเกลี้ยงแล้วนะครับทำไมเจ้าไม่ไปเล่นกับคนอื่นเล่า <laughs> พูดกับเราครับก็ข้ามีแกอยู่ตรงหน้าก็เลยเล่นกับแกก่อนยังไงล่ะ เต็มตัวตายซะนี่มันพยายามที่ burning ผมครับโดนไฟด้วยเราปริมาณทหารผม52คน51คนครับสำหรับ Swordsman Arabian เขาได้ มันเอาตัวทุบเนี่ยมาทุบผมก่อนเลยครับเพื่อบั่นทอนกำลังใจผมไง นั่นปราสาทข้านะเจ้ากำลังทำลายมันจงไปให้พ้น ใช่แกนั่นแหละจงไปให้พ้น <laughs> บุกต่อเนื่อง นักรบซาราเซนครับไปแล้ว จิตใจทหารเรามันร้อนรุ่มแรงกล้ามากทางไฟลุกโชนครับเดินเดินไฟลุกจริงๆด้วย <laughs> กับดัก เจ้ามันอ่อนแอเจ้านอกรีดกองกำลังของข้าจะบดขยี้เจ้าเชื่อเพราะครั้งนี้มันชนะเราครับ ก็ต้องกลับมาแก้แค้นใหม่อะนะซึ่งก็ผมต้องรีบาดแผลยาวเลยครับแต่ไฟก็ทำละล้างมาเหมือนกันนี่หว่าโดนเองซะด้วยโอเคทีนี้เดี๋ยวผมว่านะ archer ประจำข้างหน้าครับข้างหลังเนี่ยมันแทบจะไม่ได้มีใครมาเดินเพ่นพ่านในบ้านเราแล้วไงขายทุกอย่างที่เป็นไปได้ครับเพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปสร้างทหารใหม่นั่นเองนะลอร์ดแห่งนอตติงแฮมไปแล้วคือเหล็กจะปลอดภัยครับเราสามารถเข้าไปควบคุมทรัพยากรตรงจุดนี้ได้แล้วมันจะเป็นกำลังทรัพย์ใหม่ให้กับเราด้วยนะ ซึ่งโอเค มีใครมาเพ่นพ่านหรือเปล่าเนี่ยฝากคุ้มกันด้วยก็แล้วกันนะครับพูดถึงการคุ้มกันเฮ้ยผมว่านะทหารม้าป่ะลองใช้ทหารม้าวิ่งป่วนดูป่ะล่ะรวมพลที่นี่คือถ้าพวกคริสเตียนอัศวินครูเสดมีอัศวินบนหลังม้าเนี่ยเราก็มี Arabian Archer บนหลังม้านี่แหละครับบ้านคนเพิ่มก่อนเพราะว่าประชาชนไปทำงานกันหมดแล้วส่งผลให้คนออกมาเลยน้อยขึ้นนะครับ และเมื่อพวกเขามาถึงเราก็จะเอาเขาเนี่ยไปแสดงศักยภาพ ความเจ๋งคือมันสามารถวิ่งไปยิงไปได้นี่แหละ แล้วมันก็ยังแม่นอยู่ด้วยนะว่าฝึกมาเพื่อการโดยเฉพาะนะครับแต่ทหารบนหอคอยสูงเนี่ยมันได้เปรียบไงมัน high ground เรายิงมาหาเราได้ไกลมาก นี่พวกนี้ ลอบวางเพลิงเหรอ ผ่านด่านข้าไปก่อน พลีชีพ ก็สมเป็นทาสแล้วฮะเข้ามาพลีชีพชัดๆเลย เกมเริ่มเปลี่ยนแล้วเราเป็นฝ่ายคุกคามเขาบ้างเราจะไปกดดันถึงหน้าบ้านมันเลยครับและทหารแค่นั้นน่ะไม่พอหรอกเราจะต้องมีปริมาณเพิ่มกว่านี้อีกนะซึ่งเงินปัจจัยสำคัญของการซื้อทหารคือเงินครับอาหารไป18จาก300อะไรเพิ่มได้อีกวะเนี่ยหินแล้วก็เหล็กครับเหล็กกำลังทยอยมาอยู่นะมาช้าแต่มาแล้วก็ราคาแรงมากออกมาอีกแล้วทหารม้านี่คือสร้างมาปั่นป่วนมากดดันแนวรบโดยเฉพาะเลยครับแต่อย่าลืมว่าสำคัญคือเราต้องมี Demolisher นะ น่าจะไม่ไหวอ่ะมันอยู่ high ground อ่ะเรายิงต่ำสู่สูงมันยิงยากมากครับมันจะเป็นสถานะเสียเปรียบ disadvantage ไงสูงบนข้างบนมันเป็น advantage มันได้เปรียบเราครับนี่เล่นเด่นดีเยอะไปเปล่าเนี่ย <laughs> Dungeons Dragons ก็มาเฉย แล้วเดี๋ยวเพื่อให้การรบมันคล่องตัวมากขึ้นผมเราจะเอาเป็นค่ายทหารรับจ้างกับแคมป์เบรูอินเนี่ยขึ้นมาแนวหน้าเลยครับ จะได้ไม่ต้องแพนมุมกล้องไปกลับไปกลับบ่อยนะ แล้วก็ต้องจ้างทหารต่อ Demolisher แต่เงินหมดแล้วเนี่ยตลาดเนี่ยเอาจริงตลาดผมว่า ทุบที่บ้านครับแล้วก็ไปสร้างข้างหน้า มันทำให้เราเห็นชัดๆกันเลยครับขายของหินสินค้าส่งออกหลักกับเหล็ก เงินขึ้น 1,200 แล้วอ่ะโอ้โหเป็นไงจากหลักร้อยการขายแต่ละทีคืนนี้ขึ้นเป็นหลักพันแล้วครับเราแค่สะสม Demolisher ต่อไปและก็ป่วนต่อเนื่องตรงนี้แหละต้องรอแค่ Demolisher มาแล้วค่อยบุกอ่ะไม่งั้นไม่มีอะไรเข้าไปครับ จะบอกว่าผมเพิ่งเห็นเหมือนกันคุณผู้ชมครับนี่คือเมืองของ The Wolf นะยังแข็งแกร่งเหมือนเป็นล้านหลอดในสมรภูมินี้เลยอ่ะมี longbow ยิงเจาะเกราะมี crossbow ยิงไกลมีอัศวินครับฟาดทีเดียวก็หายหมดหลอดแล้วอ่ะ Pikemen ก็มีและยังไม่รวมกับดักอีกต่างหากเลยครับ จะมีกับดักหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงโอ้นี่คือเขี้ยวเล็บที่มันแฝงอยู่สมเป็นพญาหมาป่าจริงอะขณะเดียวกันนะครับคาลิบนี่เลยรอวันตายครับงั้นก็ ไม่รอช้าส่งทหารช่างไปตอก เราจะไปต่อกำแพงเมืองให้มันเป็นรูพุนรูโหว่เลย นั่นมีไฟต่อด้วยครับพี่แกค่อยๆต่อเข้าไปนะพวกเรา ไฟจะลามปะน่ะ เราจะเข้าไปอีกครับแล้วก็ตอกอย่างเดียว นี่คือตอกต่อหน้าต่อตาเลยไง เรามีความอึดอยู่พอสมควรครับเราสามารถตอกได้อีก ตอกเป็นทางเข้าเข้ามา เป็นเหมือนปลวกหน่วยปลวกดูครับ Swordsman มันออกมาป้องกันแล้วอ่ะ ดีนะไม่ส่งทหารราบเข้าไปเมื่อกี้นี้ถ้าส่งทหารราบทั้งชุดเข้าไปนะครับมีหวังตายหมดแน่ด้วยเปลวเพลิงเผาผลาญ แต่ผมว่าผมสามารถหลบเลี่ยงได้มั้งเนี่ย Demolisher ไปก่อนเลยแล้วกันครับไปทางตอนเหนือเนี่ยตอนเหนือปลอดภัยกว่า มันมีไฟคอยขวางทางอยู่เนี่ยอย่างน้อยฆ่าทหารบนป้อมปราการก็เพียงพอแล้ว Demolisher แทรกซึม คืบคลานเข้าไป เรามีคนตายเกิดขึ้นบางส่วนนะครับแต่มันคือสงครามเราต้องรับในความตายที่เกิดขึ้นให้ได้ มีมาป่วนวะเฮ้ย ทหารม้าบุก Demolisher ขึ้นเลย มันเริ่มทำลายสิ่งก่อสร้างตัวเองบางอย่างแล้วนะครับ เหมือนว่าเบิกทางให้โล่ง คาลิบพ่ายแพ้ต่อเราไปครับ เมืองแตกสลายหายไปแล้วรวมพลก่อนทุกคนรวมพลข้างหลังเดี๋ยวตอนนี้มีทหาร archer เนี่ยมาปั่นป่วนผมนี่หว่าเราต้องขายของแก้ทางก่อนครับแล้วของที่มีเนี่ยมาแปรเปลี่ยนเป็นกองทัพทหารนั่นเองผมจะเอาเป็น archer ต่อครับ ตังมี 5,000 เนี่ยแต่ประชากรมีน้อยไปหน่อย พลทหาร archer ทหารม้า 95 ตัวครับ archer บนหลังม้า เราจะไปมอบปฏิบัติการเสี่ยงตายกับพวกทหารม้า archer นะก็ ต้องมีคนตายเกิดขึ้นครับแต่มันคือความเสี่ยงที่ต้องลงมือทำเสียสละไม่เสียสละเนี่ยชัยชนะจะไม่มีทางเกิดขึ้นมาเลย ที่ทำแบบนี้ไปก็เพื่อบั่นทอนแนวป้องกันของเขาให้มันเบาลงไปก่อนครับถ้าส่ง Demolisher มาส่ง Arabian Swordsman มาเนี่ยเจอหน้าไม้ยิงแหกแสกหน้าตายหมดแน่นอนไง เราก็เลยเอา archer ต้องมา คลี่คลายสถานการณ์ก่อนและเมื่อเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยเราส่งพวกหน่วยตอกทะลวงเข้าไปครับหน่วยตอกชุดก่อนหน้าได้เสียสละตนตายไปหมดแล้วเราต้องสร้างหน่วยตอกชุดใหม่เข้ามาครับ Bedouin camp พร้อมแล้ว รอหน่วยตอกมาถึงค่อยไปจันบานเข้าไปแบบว่าผีผามเลยทีนี้ Demolisher ส่ง Demolisher เข้าไปก็ได้ไงแต่ต้องมีหน่วยนำร่องก่อนเพื่อดูว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันมีอะไรแฝงอยู่ที่นิ้วเท้าเราหรือเปล่านะผมหมายถึงพวกไฟ <laughs> เพราะเกมนี้นี่เจอไฟวอดวายทำให้แผนการเราพังมาหลายรอบแล้วนะครับ เลยต้องระวังไว้หน่อย เนินหน้า Swordsman ลุย Demolisher ลุยเลยครับ เฮ้ยมีทหารม้ามาป่วนเรานี่ว่าเนี่ย ก็เป็นสงครามทหารม้าเพียงแค่2คนเองครับ ตรงนี้มันแคบมากด้วยเนี่ยกับดักนี่ว่าหนามถอยถอยเอ้าไม่ถอยอะถอย <laughs> กดไม่ติดเวนโอ้แต่กับดักก็ หายไปแล้วอ่ะยังดีครับ บาดเจ็บ มีไฟซะด้วยสิ คือทุกอย่างเลยสงครามที่แคบมีทุกอย่างเลยครับกับดักไฟและหน้าไม้ crossbow แล้วก็หน่วย support ที่นี่ประจำเอาไว้ ผมมันต้องส่งคนมาสู้กับผมแน่ๆเลยว่ะ ใช่เปล่า ใช่มันส่งอัศวินมาครับเราก็เอาเลย คุกคามซึ่งกันและกันหน่อยจากนั้นพาเด็ดศึกได้ support ยิงดีมากครับหน่วยบุกขึ้นไปแล้ว และแล้วพญาหมาป่าก็สิโลลาบแด่เราครับอะไรนะฆ่าข้าสิข้าไม่อยากคุกเข่าให้เจ้าลองโอ้โหศักดิ์ศรี เดือด <laughs> แต่ทว่าเราชนเผ่าเล่ร่อนครับ mercenary ด้วยชนะในศึกนี้ไปได้ว้าว และนี่แหละครับก็คือสงครามของเราในวันนี้เป็นไงบ้างคุณผู้ชมฮะผมเนี่ยสังเกตดูหลายรอบแล้วเมื่อเราสร้างกำแพงเมืองล้อมกรอบไม่ว่าจะเป็นกลมเหลี่ยมหรืออะไรก็ตามเนี่ยศัตรูจะอ่อนลงในแง่ของการบุกนะครับแต่เมื่อเราไม่สร้างกำแพงล้อมรอบนะโอ้นี่คือมันประเดประดังมากนะครับผมก็เลยว่าวันนี้นี่แหละจะมาลองดูแบบว่าไม่สร้างกำแพงหน่อยว่าจะบุกหนักหรือเปล่าแล้วก็ว่ะมันหนักจริง <laughs> โอกาสในการพักหายใจคือน้อยมากต้องระแวดระวังนะครับแต่กันนั้นเราก็สามารถชนะมาได้ในศึกนี้เป็นไงบ้างคุณผู้ชมครับในสมรภูมิชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe เกม Stronghold เกมตำนานให้หน่อยก็แล้วกันนะครับจะขอบคุณอย่างสูงเลยเดี๋ยวสงครามต่อไปเนี่ยอยากดูแบบไหนอะไรคอมเมนต์บอกกันละกันนะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม